รายการนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
วันนี้ก็มีเรื่องจะมาเล่าสู่ให้โยมได้ฟังและขออนุโมทนากับญาติโยม ที่มาร่วม ในการ สร้างบุญสร้างกุศลร่วมกัน วันนี้จะพูดถึงเรื่องสวนป่าธนมงคลธรรมคีรีเขต จังหวัดปราจีนบุรีเนี่ยให้โยมได้ฟังกัน เพราะเรากำลังริเริ่มในการสร้าง ถาวรวัตถุบ้าง จะสร้างเป็นสวนปฏิบัติธรรมนะโยม แล้วก็มีญาติโยมมาช่วย เพิ่มเติมขึ้นเรื่อยๆงานเพิ่งเสร็จไปไม่นานมานี่นะ ตอนนี้การสร้างถาวรวัตถุเนี่ยมันก็เป็นส่วนหนึ่งนะ ของการเจริญรุ่งเรืองของพระพุทธศาสนาการเจริญรุ่งเรืองเนี่ยมันไม่ใช่เจริญเฉพาะ ธรรมะอย่างเดียว ไม่ใช่เจริญเฉพาะ คำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอย่างเดียว มันต้องประกอบไปด้วยหนึ่งต้องมีสถานที่ในการปฏิบัติธรรม ต้องมีสถานที่ในการศึกษา ต้องมีสถานที่อาคารในการบำเพ็ญบุญกุศล ดังนั้นวัดในประเทศไทยเราจึงมีวัดวารามมากมาย วัดใหญ่บ้าง เล็กบ้าง แล้วแต่สถานะ ก็ส่วนมากก็อาศัยศรัทธาจากญาติโยมนี่แหละ แล้วแต่หลวงพ่อหลวงพี่หลวงปู่นั้นๆ จะมีวิธีการสร้างอย่างไร ก็เกิดจากศรัทธาประชาชนนั่นแหละดังนั้นการเจริญรุ่งเรืองมันเจริญทั้งจิตใจ เจริญตามคำสอนของพระพุทธเจ้านำธรรมะของพระพุทธเจ้ามาปฏิบัติ จะเป็นศีลทานภาวนาแล้วก็แล้วแต่นะอันนี้ประเทศไทยชาวพุทธเราเนี่ยมีอยู่แล้วดังนั้นการเจริญรุ่งเรืองของพุทธศาสนาเนี่ย มันต้องประกอบด้วยเจริญด้วยธรรมะ เจริญด้วยเจริญภาวนาเจริญด้วยโดยนำคำสอนของพระพุทธเจ้ามาถือปฏิบัติมาประยุกต์มาใช้ตามกาลเวลา แล้วก็เสนาสนะบางแห่งทั้งบางแห่งวัดวาอารามบางแห่งศรัทธาญาติโยมเยอะ ลูกศิษย์ลูกหาเยอะเขาก็บริจาคสร้างถาวรวัตถุใหญ่บ้างน้อยบ้างเล็กบ้างทำนองนี้ ดังนั้นจึงส่วนนี้แหละโยม มันเป็นการบ่งบอกถึงความเจริญของพุทธศาสนา ไม่ใช่เจริญเฉพาะนั่งจงกรมอย่างเดียวนะมันต้องเจริญด้วยสิ่งแวดล้อมหลายๆอย่างเขาจึงเรียกว่าความเจริญ เจริญทั้งวัตถุเจริญทั้งจิตใจเจริญทั้งการนำข้อวัตรปฏิบัติที่พระพุทธเจ้าสอนไว้นำมาประพฤติปฏิบัติ นี่แหละเขาเรียกว่าความเจริญของพุทธศาสนาอาตมาสร้างสวนป่าธรรมมงคลคีรีเขตเนี่ยก็เช่นเดียวกันก็พยายามจะสร้างเป็นสวนป่าสร้างเป็นที่พักสงฆ์สร้างเป็นวัดให้โยมไปถือปฏิบัติ แต่สถานที่นั้นต้องเหมาะสมต้องสวยงามต้องสะดวกต้องวิเวก และเป็นการรักษาป่าด้วยนี่อีกส่วนหนึ่ง ก็ต้องขออนุโมทนากับญาติโยม ที่มาร่วมในงาน บุญในวันนี้ โยมที่มาที่สวนธรรมสวนป่าธนมงคลธรรมคีรีเขต อำเภอประจันตคามจังหวัดปราจีนบุรีวันนี้ก็หลากหลาย ญาติโยมมาช่วยกัน โยมบางคนบางท่านเนี่ย สอบถามว่า ตรงนี้ทำอะไรจะทำอะไร วัดวาอารามหรือเป็นอะไรก็จุดประสงค์จะเป็นที่ปฏิบัติธรรมโยม เป็นวัดวาอารามนี่แหละ แต่ตัวนี้มันสำคัญตรงที่ว่า อาตมาไปเกิดที่นั่น เมื่อประมาณสัก70 กว่าปีที่แล้ว ตอนนี้พอมาป่วยมาเจ็บมาไข้ก็ มีนิมิตบางอย่างว่า ให้กลับไปที่เดิมซะที่เกิด ก็เลยพอ อายุ บั้นปลายชีวิตตอนนี้ก็เลยไปริเริ่มสร้างที่เผาศพอาตมาเอง นะ ก็ทำที่เผาศพเสร็จแล้วล่ะ วันนี้ก็มีการ ทอดกฐินที่พักสงฆ์ ก็บอกญาติบอกโยมโดยทั่วไป ก็บอกว่าไปช่วยกันสร้างนิดนึงจะสร้างแบบถาวรวัตถุหลายอย่าง เป็นกุฏิเป็น อุโบสถเป็นสวนป่า เป็นสวนปฏิบัติธรรม ก็ได้รับความ ช่วยเหลือจากญาติโยมหลากหลาย หลายหมู่หลายเหล่าวันนี้ ก็ต้องขอขอบคุณอนุโมทนากับสาธุชน ที่มาร่วมในวันนี้นะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญ ทุกท่านนะขอเจริญพร